คุณจัน หลานจะไปไหนจ๊ะ ป้าคะ อย่าห้ามหนูเลยค่ะ หนูไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังนี้อีกแล้ว ให้หนูไปเถอะ นี่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นซะ บอกป้ามาก่อน ทำไมหลานถึงทำแบบนี้กับป้า ทำไมหลานทำลายความฝันของป้า คุณจันทำไม ป้าอยากจะเห็นหลานกับมายันได้อยู่ด้วยกัน แล้วทำไมหลานถึงทำลายทุกอย่าง ตอบป้ามา ป้าคะ หนูไม่ได้ทำลายอะไรเลย และไม่ได้เสียสละอะไรด้วย ที่หนูทำไปทั้งหมด ก็เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวหนูเอง แค่นั้น ป้าสอนหนูว่า ผู้หญิงเราเกียรติของตัวเองสำคัญที่สุดนี่ ป้าบอกไม่ใช่เหรอคะ ป้าคะ มายันไม่เชื่อใจหนูแล้ว พวกเราไม่ให้เกียรติกันและกัน และจะมีประโยชน์อะไรที่หนูจะแต่งงานกับเขา มีประโยชน์อะไรคะ ป้าคะ ไม่มีใครเข้าใจ ในสิ่งที่หนูทำลงไป ทุกคนเอาแต่โทษหนู ส่วนมายัน เขาไม่เคยฟังหนูเลยสักครั้งเดียว และถึงแม้แต่จะได้ยิน แต่เขาก็ยังไม่เชื่อหนู ป้าคะ หนูรู้ว่าป้าเจ็บมาก หนูเองก็เจ็บไม่น้อยไปกว่าป้าแล้วค่ะ หนูเสียใจค่ะป้า หนูเสียใจจริงๆ หนูไม่เคยอยาก ไม่จ้ะลูก ทำไมหนูต้องขอโทษด้วย ไม่ต้องขอโทษนะ หลานไม่ได้ทำอะไรผิด และหลาน ก็ไม่ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วย มีแม่คนไหนยอมให้ลูกสาวทำแบบนี้กันบ้างล่ะฮะ บอกสิ และอีกอย่างไม่ได้แต่งงานกับเธอด้วยหัวใจที่โศกเศร้า คุณจัน หลานคือส่วนหนึ่งของหัวใจของป้า แล้วป้าจะปล่อยหลานไปได้ยังไง หลานทำอะไรผิดตรงไหน ไม่จ้ะ ป้าไม่มีวันยอมให้ลูกสาวป้าไปไหนทั้งนั้น หลานเข้าใจไหม ไม่มีทาง
ยังไงพวกเขาก็ได้แต่งงานกันจนได้นะ หวังว่าพวกเขาสองคนจะเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นี้นะ
นี่ไม่ดีเลยนะ เจ้าสาวอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าเจ้าบ่าวไม่รู้หายไปไหนเนี่ย
เจ้าบ่าวไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้
อืม
<laughs> ผู้คนก็พูดไร้สาระไปเรื่อย พี่สะใภ้
อืม
มายันขี้อายมากเลย <laughs> ไปพาตัวเข้ามากันเถอะ
อ๋อเออเออใช่อ่าฉันจะไปตามเขาเองนะ <chuckles>
อืมค่ะ <laughs>
จนกระทั่งหนูรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ของหนูอีกแต่มายันจะต้องเชื่อใจหนูตลอด นั่นเพราะความรักหมายถึงความเชื่อใจด้วยจริงไหมคะ แต่ความจริงแล้วหนูล้มเหลวในความรัก ความรักของมายัน อ่อนแอเกินไป ถ้าไม่มีซีดีแผ่นนี้นะคะป้า จารูก็คงได้แต่งงานกับมายัน และมายันก็คงจะคิดว่า เป็นความผิดของหนูตลอดไป จารูคือลูกสะใภ้ของน้า และมายัน คงไม่มีคู่ชีวิตคนไหนดีไปกว่านี้แล้วยินดีด้วยนะมายัน